สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วค่ะ เพิ่งเสร็จจากทำสวนมา ยังไม่เสร็จดีแต่ก็พอประมาณนี้นะคะ ดีใจภูมิใจเหมือนกันที่ว่า นี่โหระพา ดูใบโหระพาสิ แต่มันเริ่มเหี่ยวแล้ว เดี๋ยวก่อน เนี่ยโหระพา ใบขนาดนี้เลยนะ สวยนะเนี่ย ดูดิ โหระพา อันนี้คือได้มื้อหนึ่งแล้วนะ คือได้แกงหม้อหนึ่งหรือว่าได้ผัดหนึ่งแล้ว อันนี้เดี๋ยวจะเก็บแช่แข็งไว้ก่อน เพราะยังไม่มีอะไรทำเนาะ จะเก็บแช่แข็งไว้ก่อน ได้มื้อหนึ่งแล้ว เพราะว่าเก็บ เราตัดให้มันแตกกอใหม่เนาะ แล้วก็เนี่ย ไอ้นี่ที่แกะแล้วที่แกะ แล้วก็ไอ้นี่ เนี่ยเราจะแกง แล้วก็กวางตุ้งที่เราเก็บมาได้ ที่ต้นโตๆ เราก็เอาที่มันกินได้เนาะ แล้วคะน้าอะไรนิด เพราะจะรื้อหมด จะลงเม็ดผักใหม่ เพราะได้เม็ดผักมาจากเมืองไทยเยอะเลยนะ แล้วก็สลัดนะ สลัด เห็นไหม สลัด ได้สลัดมา เอาใส่ถุงไว้ก่อน สลัดกินกับอะไรก็ได้ คะน้าอาจจะลวกใส่ก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรก็ได้นะ นี่แกง แล้วเดี๋ยวที่ทำกระถางไว้นะ ทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะ ที่ได้เม็ดผักมา ดูที่เม็ดผักได้อะไรมามั่งเนาะ ได้เม็ดผักมาเพียบเลย เม็ดผักเลยนะ นะคะ เม็ดผักก็มี ได้ผักบุ้งมาด้วยเนาะ ผักบุ้ง ขอโทษมืออาจจะไม่สวยนะ เพราะเพิ่งทำสวนมา ผักบุ้งนะ โหระพา โหระพาก็ได้มาเหมือนกัน โหระพา ผักบุ้งได้มาสอง ผักบุ้งมาสามเนาะ ผักบุ้งสาม แล้วก็มีโหระพา มีกะเพรา กะเพราก็เอามาสาม โหระพาเอามากี่ซองก็ยังไม่รู้เลยนะคะ เดี๋ยวก่อน อันนี้คือคะน้า คะน้าฮ่องกงนะ คะน้าฮ่องกง ได้มาสามซอง คะน้าฮ่องกงเนาะ แล้วอันนี้คือคะน้ายอด คะน้ายอดมันจะต้นสั้นหน่อย แล้วก็ใบไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ คะน้ายอด อันนี้คะน้ายอด คะน้ายอดก็ได้มาสามเนาะ แล้วก็อันนี้คือกวางตุ้ง กวางตุ้งเนาะ ต้นใหญ่ใบหนา ออกดอกช้า น้ำหนักดีอะไรกันนี่ ได้กวางตุ้งได้มาสอง แล้วอันนี้คือผักกาดขาว ผักกาดขาวจริงๆนะ เมื่อ 2 ปีที่แล้วเคยไปซื้อร้านร้านหนึ่งที่นี่มีขายนะ แต่ช่วงนี้ไม่เห็นมีเลย ได้ผักกาดขาวก็มาสองเหมือนกัน ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวนี่ได้มา หลองเหมือนกันแต่มันเยอะนะถุงหนึ่งอะ ถั่วฝักยาวนี่ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะลงดีไหมเพราะรู้สึกว่ามันจะช้าแล้ว เพราะผักที่ว่าเราต้องเก็บผลผลิตเป็นหน่วยเป็นผลมันเนี่ยจะช้าอย่างมะเขือถั่วฝักยาวเนี่ย มันอาจจะไม่ทัน เพราะมันช้าแล้วมันหนาวแล้ว แต่ถ้าคะน้าอะไรก็โอเคได้เลยผักบุ้งแตง แตงก็ได้มาถุงหนึ่ง เนี่ย ได้มาเพียบเลยเนี่ยเห็นไหม ได้มาเพียบเลย แล้วก็ นี่นะคะต้องรีบเหนื่อยมากลงเครื่องมา แต่ก็ต้องรีบทำนี่เพราะต้องแข่งกับเวลา เพราะมันเหลือไม่มากแล้วเนาะเดี๋ยวถ้ามันเย็นมาอีก มันก็จะหยุดการเจริญเติบโตของผักอีก มันก็ไม่ทันอีก เราอยากจะปลูกกะเพรากับ อะไรอะ กะเพรากับ โหระพาไว้ เราจะได้แช่แข็งไว้ แต่ถั่วเนี่ยไม่แน่ใจอาจจะลงนิดหน่อยมันไม่ทัน แต่ผักพวกนี้ผักบุ้งผักคะน้าเนี่ย มันเป็นผักกินเลยมันแช่แข็งไม่ได้ เราก็ต้องพยายามหา วิธีลงคือลงแบบ ลงทีละน้อยละน้อยไม่เยอะ พอกินเราก็ลงใหม่ลงใหม่ลงใหม่เนาะ ก็คงประมาณนี้นะ รู้สึก โอเค เหนื่อยนะเนี่ย เสียงอ๋อยเลย เวียนหัวนิดหนึ่งเพราะมันเป็นเวลา ก็ขอโทษขออภัยนะ ถ้าไม่ อะไรก็แล้วแต่เนาะ เดี๋ยวต้องไปทำสวนต่ออีกนิดนึง ขอเวลานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ